เมื่อวานลุง ที่ไผ่ล้อมอ่ะ เพื่อนๆคงรู้เนาะลุงที่ไผ่ล้อมคือใคร ครับ อืมมาชวนผมคุยเรื่อง ถอยหลังครับเพื่อนๆก็ลุงก็สารภาพบาปว่าอาจารย์ผมไม่เอาแล้วพอพอพอเรื่องปุ๋ยเรื่องยาผมไม่คุยละ อาจารย์ เริ่มต้นไหมกับความรู้ให้ผมได้ไหม ผมอยากจะได้ความรู้เรื่องพื้นฐานเลย แล้วเมื่อวานนี้ก็ติดใจเรื่อง การแช่ข้าวกับรากข้าว เออ เรื่องนี้ผมจะไปขยายเนื้อหาเต็มในช่องหลักของผมนะครับเพื่อนๆแต่เดี๋ยววันนี้จะให้ดู ภาคปฏิบัติของรากข้าวนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆพยายาม ถอนให้แบบ รากข้าวได้รับความ กระทบกระเทือน น้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยวมาดู นี่ อันนี้ดูต้นข้าวนะ เนี่ยเพื่อนๆ คือ นี่นะดูทรงข้าวนะ เราดูดูช่วงใบนะอันนี้ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสี่ห้าหนึ่งนะ เพื่อนๆดูดีๆเออ ผมจะแผ่ยังไงดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมันจะยากนิดนึงครับเพื่อนๆมันแล้วมันจะดูยากนิดนึง อ่ะ โอเค เห็นไหม เอ่อมืออีกมือนึงเนี่ยมันถือกล้องถือโทรศัพท์ ไอ้มือนึงถือต้นข้าว ทีนี้ก็ คุณดูภาพตามผมนะแล้วผมจะค่อยๆอธิบายนะ เม็ดข้าวเวลามัน มันงอก ช่วงแรกที่เราแช่ใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนไอ้สีขาวๆที่อยู่ตรงโคนอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม เออมันจะออกมาเป็นแบบนั้น เพื่อนๆครับไอ้รากนี้ยังรับสารอาหารไม่ได้นะ มันต้องพัฒนารากนี้ให้มันแข็งแรงก่อนนะ ให้มันแก่เต็มวัยก่อนนะ เสร็จแล้วมันจะมีเพื่อนๆเห็นขนเล็กๆไหมนี่นี่นี่มาดูใกล้ๆ เพื่อนๆเห็นขนเล็กๆตรงรากไหม เนี่ยขนเล็กๆเนี่ยที่เกิดขึ้นบริเวณรากรากรักเนี่ยรากประธานเนี่ย เห็นไหม อันเนี้ย รากเนี่ย มันคือรากที่จะใช้ดูดซับสารอาหารที่อยู่ในดิน แล้วก็ในน้ำ เพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะต้นข้าวที่มันเจริญเติบโตไม่ดีแล้วไม่สมบูรณ์อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะส่วนใหญ่แล้วนะย้ำนะว่าส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะมีแต่ราก ประธานเนี่ยรากรากนำเนี่ยรากสะสมอาหารเนี่ย ยาวไปเฉยๆเพื่อนๆแล้วไม่ค่อยมีรากฝอยแตกเนี่ยไม่ค่อยมีรากฝอยที่เป็นคนๆแบบเนี้ยแตก ลองไปสังเกตดู แป้งไหนที่ข้าวแกนๆอ่ะที่ข้าวโตไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ ลองไปสังเกตดูเพื่อนๆแต่ไอ้แป้งไหนที่ดินอุดมสมบูรณ์เหมือน เออ พูดก็เหมือนยังจะอวยตัวเองอีกแก แต่ภาพมันก็บอกอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยดีไม่ดีคงไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะเนาะ ก็ตามภาพเนี่ยแล้วก็ดูทรงเนี่ยแต่กอแล้วเนี่ย แล้วน้ำยังไม่แห้งเลยเนี่ยจริงๆมันต้องเอาน้ำออกแต่เอาออกไม่ได้เพื่อนๆวิกฤตวิกฤตมากๆเลย ผมทำใจไว้แล้วครับได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอา เออแต่ว่าเนี่ยก็อยากจะขยายให้ทุกคนเข้าใจว่ารากที่มันเกิดขึ้นช่วงที่เราแช่เม็ดอ่ะมันยังเป็นรากที่รับสารอาหารไม่ได้นะ เออ ไอตัวนั้นนะคือตัวสะสมอาหารมันต้องพัฒนารากเนี่ยเนี่ยที่เป็นสีขาวๆเนี่ยให้แข็งแรงก่อนแล้วแก่เต็มวัยก่อนมันจึงจะเกิดรากฝอยเนี่ยที่เป็นขนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม อืมแล้วมันมีอีกรากนึงนะครับเพื่อนๆซึ่งมันเป็นรากที่เล็กคล้ายๆกับเส้นผมอ่ะ อันนั้นเขาเรียกว่ารากอากาศ มันจะวิ่งอยู่ข้างบน กรณีนั้นมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อ สภาพดินที่มัน มีปริมาณออกซิเจนที่ต่ำครับ รากข้าวอ่ะ มันจะสร้างรากอากาศเนี่ยโผล่ขึ้นมาข้างบน เพื่อรับเอาออกซิเจนข้างบนนะครับ ดังนั้นมันจะสะท้อนให้เราเห็นอะไรครับมันสะท้อนให้เราเห็นว่า ไอ้ที่มึงแช่น้ำไว้กันแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ผิด แล้วเพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะ นาแป้งไหนก็ตามแต่นะ ถ้ามีน้ำแช่นะแช่เยอะๆเลยนะ ปริมาณรากฝอยเนี่ยรากฝอยที่เป็นขนเล็กๆเนี่ย จะเกิดขึ้นน้อย แล้วแปลงไหนนะที่แห้งแคะกันดาร น้ำขัดๆเกินๆนะปริมาณรากฝอยเนี่ย จะเยอะมากและความยาวของรากเมนเนี่ยเมนรูทเนี่ย จะยาวมาก ลองไปพิจารณาดูในนาของตัวเองครับ